มาเลยค่ะ กับร้านส้มตำครัวอีสานฟู้ดนะ ที่ถนนคูบอนนะคะ อยู่ตรงข้ามปั๊มเอสโซ วันนี้เราก็แบบมาแล้วก็ต้องสั่งเลยนะ มีอะไรบ้างนะที่เราจะสั่งกันก็มีตับหวาน น้ำตก เป็นน้ำตกเนื้อนะ แล้วก็ต้มแซ่บนะคะ โอ้ มาแล้ว อันนี้จัดก่อนเลยด้วยน้ำตกเนื้อ ร้านนี้เนื้อฉ่ำๆนะ มันมีความแบบติดมันหน่อยๆ อร่อย พี่หม่อนก็จ้วงข้าวเหนียวไป โอ้โห อร่อยมาก ร้านนี้แบบถือว่าเด็ดที่สุดในถนนคูบอนแล้วนะ จริงๆ เราลองมาหมดแล้ว ร้านนี้เราแบบ เราว่าแบบราคาทั้งแบบทุกอย่างคือดีมากๆ อันนี้เราก็พกเบียร์มาเองนะจ๊ะ ประหยัดงบจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้มแซ่บนะคะ เครื่องในวัว ก็มีเนื้อน่องลายด้วย มีเครื่องในวัวรวมต่างๆนะคะ อร่อยมาก แซ่บทุกอย่างเลย รับรองร้านนี้เนี่ยแบบถ้าใครมาตามนะไม่ผิดหวังแน่นอน น้ำซุปเขาแบบอร่อย เข้มข้น เผ็ด เปรี้ยวแบบกำลังดีเลยอ่ะ แบบสุดยอด แซ่บบอกเลย นี่เราก็แบบลองชิมน้ำซุปดูนะ ดูความแบบอลังการของเขา อร่อย อร่อยมาก อื้อหือ เปรี้ยว อร่อยจริงๆค่ะ น้ำแบบเข้มข้นแซ่บจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตก น้ำตกจัดไปอีกรอบ เอาหล่นอีก อันนี้ก็จะเป็นลาบก้อยนะคะ ลาบมะนาวใช่ไหม ลาบมะนาวใครแบบสายแบบเนื้อดิบก็ลองดูเลย อร่อย แต่ว่าเราทานไม่เป็นนะจ๊ะ แต่ว่าแค่เห็นก็แบบรู้สึกแล้วว่าอร่อย ผักเขาจะให้มาเยอะมาก เติมไม่อั้นนะ พี่หม่อนจัดไปสามตะกร้าใหญ่ๆเลย โห ดู ดูความฉ่ำของเนื้อดิบอันนี้ อร่อยมาก แล้วร้านนี้นะ เขาย่างเนื้อได้ดีมากๆเลย มีความมันแทรกทุกอย่าง คือแบบดู ดูความฉ่ำของเนื้อ โอ้โห แล้วน้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยมาก แซ่บ บางร้านก็คือแบบ บางร้านนี่แบบทำอาหารอร่อยนะ แต่น้ำจิ้มเขาไม่อร่อย แต่ร้านเนี้ยน้ำจิ้มแบบดีมากๆเลย นี่ก็มีลาบเป็ดด้วยนะ ลาบเป็ดของเขาก็คือแบบมีความแบบหนังเป็ดอะทุกคน ถ้าใครชอบแบบมันๆแบบเรานะ แบบดีมากเลย หนังเป็ดเนี่ยแบบมันแบบฉ่ำๆเลยจ้ะ โห สายเด็กอ้วนแบบนี้นะ พลาดไม่ได้ ดูความฉ่ำของหนังเป็ด โห อร่อย เห็นไหม ก็มีความเอ่อพริกขั่วแล้วร้านนี้ตับหวานคือลวกดีมาก คืออารมณ์แบบสะดุ้งแบบหืมหวานแบบนี่แหละแบบสมความล่ำลือเลยว่าแบบตับหวานของจริงคือแบบกินไปแล้วรู้สึกหวานมาก โอเค เป็นไงบ้างกับอาหารร้านนี้ถือว่าแบบดีมากๆเลยนะคะ ร้านส้มตำครัวอีสานฟู้ดนะ รับรองว่าถ้าได้มากินเนี่ย รับรองต้องติดใจแล้วก็ต้องมากินซ้ำแน่นอนนะคะ อยู่ในถนนคู้บอนนะคะ อยู่ตรงข้ามปั๊มเอสโซก็อย่าลืมมากันนะคะ บ๊ายบาย